ມື້ນີ້ສາວຫ້ອງจะมาตามหาผลิตภัณฑ์ลาวที่ประเทศไทยว่าจะมีผลิตภัณฑ์ใดแหน่เนาะ อยู่ไทยนี่ผลิตภัณฑ์ของเขาเจ้าผลิตในประเทศเองก็หลายเนาะ เขาก็บ่จำเป็นต้องมานำเข้าผลิต ข้าวสารสันอยู่นี่สองเก้าเก้า สันนอกสามสองเก้า แสดงว่าราคาซี้นอยู่ไทยแพงกว่าอยู่ลาว
แม่น
ราคาซี้นอยู่ลาวมีแต่โลหนึ่งหกสิบแปดพัน มันก็ถือแต่สองร้อยบ่ฮอดสองร้อยบาทซ้ำ แต่นี้เราสิเปรียบเทียบกันในในราคาของในห้างเนาะ เราบ่ได้เปรียบเทียบกันราคาของตลาดสด สบายดีเด้อท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ มื้อนี้สาวห้องก็อยู่ที่โลตัส มื้อนี้สาวห้องจะมาตามหาผลิตภัณฑ์ลาวที่ประเทศไทยว่าจะมีผลิตภัณฑ์ใดแหน่เนาะ เราก็มาเลาะห้างคลิปนี้จักสิว่าคลิปที่เท่าไหร่แหละบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าเลาะจนเมื่อยแหละย่างหลายจนแบบว่าขาล้าขาจังไปเลยเนาะ แต่ก็อีกมื้อนี้เป็นคอนเทนต์สุดท้าย หรือว่าบ่ทันถ่ายวะ บ่ทันได้กินข้าวแลงเทื่อ
บ่ทัน
อย่าหยุดรถ เราสิไปเลาะหาผลิตภัณฑ์ลาวเนาะในห้างไทยว่าจะมีหรือบ่ไป เขาจะตรวจอุณหภูมิก่อนเนาะทางเขามาในเทสโก้นี่เคยเห็นมีเสือนุ่งนอนเคยได้เสือนุ่งนอน แต่คอนเทนต์เฮามื้อนี้ก็คือมาตามหาผลิตภัณฑ์ลาวเนาะ ดังนั้นเราต้องไปตามหาผลิตภัณฑ์ลาวนำกันไป ไอ้บิ๊กอยากได้อันนี้ซื้อให้แหน่
ว่า
<laughs> ทองคำอยู่ไทยมื้อนี้บาทหนึ่งสามหมื่นกับสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ
สอซื้อ
อยู่ลาวทองคำบาทหนึ่งสิบหกล้านกว่าๆหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเลาะหาเลาะกันเนาะเพราะว่ากระเป๋านี่นะเพราะว่าใส่ทุกอย่างเลย นี่จ้ะ โอ้ยสุดท้าย ไป
ไป
ได้แล้ว เอาไปเลาะไปเลาะทางไหนเขาทางบน <laughs> ล่าสุด เขาผิดทางจ้า เขาต้องไปเลาะโซนหนึ่งมานี่มันโซนของกินเนาะเพราะว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์เครื่องใช้หยังต่างๆให้เรา แต่ว่าในกรณีที่มาเลาะแบบนี้นะสาวห้องคิดว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดเนาะสำหรับสาวห้องก็คือ จะคิดไล่ ควรจะไล่ไปตามเลยมื้อนี้สาวห้องจะตีเรทเงินแม่นสี่แสนห้าต่อหนึ่งพันบาทเด้อจะตีเป็นประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวมาเลาะหาผลิตภัณฑ์ลาวเบื้องนี้ มีอะไรบ้างจ๊ะ มรกตน้ำมันพืช ซื้อเลยบ่ มรกตบ่น้ำมันกุ๊กบ่มีบ่
มีแต่มรกต
น้ำมันพืชมรกตเนาะเท่าใดนี่หกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาทคูณให้สี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดพัน ราคาสูสีกันถ้าไปเบิ่งยี่ห้อกุ๊กเนาะ ราคาสูสีกันเลยจ้า นี่ พวกนี้แม่นโออิชิ ป๊อกกี้ บ่มีเลยเดี๋ยวนี้
บ่มีแล้ว
ตามสังเกตแนมเบิ่งแบบสแกนแบบสายตาที่รวดเร็ว คือบ่เห็นว่ะ อีหลีเดะนี่บ่เห็น มื้อนั้นมื้อก่อนได้ซื้ออันนั้นดาวนี่อยู่เรือน ตัวนี้เจ็ดสิบเก้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาท คูณให้ อ่า สี่สิบห้า ถูกอยู่สามสิบห้าพัน หากส่วนหลาย Tesco Lotus นี่เขาเจ้าจะขายแต่ประเภท อ่า เครื่อง เครื่องนุ่งของถือนี่หลายเนาะ แต่ว่าพวกเครื่องใช้นี่น่าจะเป็นพวกสะบอกสบู่หั้นน่าจะหลาย แต่ว่าพวกของกินอาหารนี่คือสิบ่มีเว้ย ถ้าจะมีนี่แม่นอยู่บิ๊กซีเนาะ บ่ก็อยู่ยงสงวนน่าจะหลาย แถวนี้แม่นเป็นพวกยาเนาะ แล้วก็โซนนี้เป็นเครื่องเด็กน้อย ล้อ ล้อของอลินน่าจะมีอยู่ แต่ว่าประเภทเครื่องใช้น่าจะบ่มีเว้ย หรือว่ามีบ่ แล้วเบื้องนี้มีขนมนำ โซนนี้มีขนม กินขนมยังบ่ไปเบิ่งบ่ไปหลอกขนมไป
อ่ะรอขนม
แล้วเราเลาะไปเบิ่งเนาะว่าสิมีผลิตภัณฑ์ลาวหรือบ่ แต่ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยัง คือคิดว่าในไทยน่าจะมีผลิตภัณฑ์ลาวแท้ๆ แต่หม้องที่แน่นอนหั้นก็คืออยู่ท็อป ท็อปมันเป็นห้างที่แบบว่าสากลเดะ เขานำเข้าหลายหลายผลิตภัณฑ์ กินบ่ปีโป้สามสิบสองบาท สามสิบสองบาท เป็นปีโป้หยัง ปีโป้จ้ะ ยี่สิบห้าบาท ฉันชอบ ฉันชอบปีโป้ แล้วก็เบิ่งเป็นขนมเนาะ เอาบ่ฮาริโบโกแบ
ฮาริโบโกแบ
ฮาริโบ
ซองหนึ่ง
เออ นี่ก็สองบาท อันใดที่เพิ่นมักหั้นนะ บ่ได้คิดเลย <laughs> บ่มีตีเป็นราคาเงินกีบอีก
มาตีราคา
<laughs> บ่ตี ขอแต่อยากได้สักอย่าง
จับจับเอาเลย
เออ คิทแคท บ่ บ่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็ม บ่กิน กินแต่มีแอนยู ว่าไปอีก
แพง
ช็อกโกแลตในตู้เย็นยังยังบ่หลายๆใด ช็อกโกแลตอยู่ตู้เย็นยังบ่หลายๆกินบ่เบิด
กินบ่เบิด
กินหลายก็ตุ้ย ด้นๆกินเทื่อละน้อยละน้อยได้ กาแฟก็บ่มีนะ เพราะว่าอยู่ไทยนี่ผลิตภัณฑ์ของเขาเจ้าผลิตในประเทศเองก็หลายเนาะ เขาก็บ่จำเป็นต้องมานำเข้าผลิตภัณฑ์ลาวนะ คิดว่าเดะ
คิดว่า
คือเป๊ปซี่ก็ผลิตอยู่ไทยก็มีโค้กหยังก็ เออ ผลิตภัณฑ์เขาจะผลิตในประเทศเอง น้ำดื่มอยู่นี่ ชิ้นละห้าสิบห้าบาทน้ำดื่มเขาน้ำดื่มเขาชิ้นละห้าสิบห้าบาทเนาะห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าคูณสี่สิบห้าเท่าสี่พัน
สสี่
ถือกว่าบาทเท่าได้ค่ะ
ถูกกว่า
บาทเท่าสามสิบห้าพันโอ้บ่บาทเท่าสามสามพันเครื่องโหลบาทเท่าถือกว่าน้ำดื่มอยู่ลาวถือกว่าเด้อจ้า
ส่ำกัน ถูกกว่า
แต่นี่มันส่วนหลายตั้งแต่เขาจะเปิดอ่ามีกัญชานะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกัญชาหลายๆเนาะแล้วมื้อนี้ก็ซื้ออ่าซาลิจีเด้เป็นน้ำกัญชารสชาติเป็นจังได
รสชาติเฉยๆ
เนาะมันก็บ่ได้อิหยังนะก็แค่ในความรู้สึกว่ามันตื่นเต้นว่ามันมีกัญชาแต่ว่าในรสชาติมันก็ปกติเนาะบ่มีหยังเลย
ธรรมดา แม่น ปกติเลย
เออเอาบ่มันตินซอย
ก็มันเป็นซอยอะ บ่เอา
เก้าสิบเก้าบาทถือกว่าอยู่บ้านเฮาอย่าว่าบ่เอา
ถูกกว่า เอาเลย
ไปเอาเลยบะหมี่จ้ะตัวนี้เป็นหมี่แห้งที่เราค่อนข้างจะมักห้าสิบบาทถือซะสองพันได้อยู่
ไม่ดูเลยอยู่ในรถ
ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้บิ๊กนิซินบิ๊กมีแห้งเอาบ่บ่ปานใดเว้ยแต่ว่ารสชาติตัวนี้นี่แซ่บเอาสองบ่
บ่ปานใด เอาสอง
เอาสองเนาะเพราะว่ามื้ออื่นไปซื้ออยู่ยงสงวนถือกว่า <laughs> เอาบ่เป็นหยังเอาเลยแล้วมื้อนั้นไปซื้อน้ำกะทินะอยู่บ้านเฮาน้ำกะทิแบบนี้อยู่บ้านเฮาขายสิบสองพันสิบสองพันแต่อยู่นี่สิบหกบาทคูณให้สี่สิบห้าถึงสิบเอ็ดพันแสดงว่าสินค้าอยู่ประเทศไทยกับประเทศลาวราคาสูสีกันเลยบ่ได้เลื่อนกันหลายเนาะน้ำมันเด้
น้ำมัน
น้ำมันพืชเพราะว่าเห็นอยู่อยู่ไทยเขาเจ้าก็จ่มคือกันว่าอ่าผลิตภัณฑ์อยู่ที่ประเทศไทยกับประเทศลาวประเทศไทยก็ราคาขึ้นสูงคือกันเดะว่าค่าครองชีพสูงเนาะบัดนี้เรามาตีเป็นเงินกีบแฮ่งสูงขึ้นไปตื่มพี่น้องเอ้ยซื้ออิหยังทุกอย่างมันราคาค่อนข้างจะจะสูงนะเอาบ่
ซอสแยม
เอาไหมจ้าอันนี้ดอยคำเป็นแยมของดอยคำเนาะโอ้ตัวนี้ค่ะเว้ยบิ๊กแบบบีบบีบเอาเลย
คล้ายๆโลชั่นทาผิว
เออบีบกินกับขนมปังเลยเด้ง่ายๆเลยสบายเด้นี่เนเทลล่าเด้
ปลาร้า
เนเทลล่าอันนี้นี่นี่นี่เป็นช็อกโกแลตค่ะกินกับขนมปังยามเช้าจะบ่ค่อยปานใดหนูไม่ชอบเท่าไหร่ค่ะตะกี้นี่นี่ได้กินอันนี้นะรู้สึกว่าโคตรถือใจเลยเนยถั่ว
แซ่บ กิฟฟี่เนยถั่ว
แต่เดี๋ยวนี้บ่ปานใดแหละนี่ว่าเป็นน้ำสวงอายุเนาะสวงอายุแต่ละวัยแต่ละวัยมันเพิ่มขึ้นมันจะมีความแบบเปลี่ยนแปลงของรสชาติการหมักอิหยังต่างๆมันก็เปลี่ยนไปอะนะเป็นน้ำสลัดจ้า แป้งทอดโกกิ เอาบ่แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบเอาไหมจ๊ะ สี่สิบสี่บาท
ใส่
เอาไปทอดอ่าพวกปลาพวกอ่าต่างๆหั้นนะ ทอดซี้นหมูทอดอิหยังหั้นเดะ เอาถุงน้อยบ่แบบว่ากินเทื่อเดียวเทื่อเดียวเลย
เอาสองหน่อย
เอาสองถุงบ่
สองหนึ่ง
เอาถุงเดียวบ่เอาถุงเดียวก็ได้ไป
อ่ะ
แป้งโกกิแต่กี้อีแม่เลาทอดใส่ไก่ใส่หยังให้กินหั้นน่ะก็คือว่า กินแซ่บเนาะ
แซ่บ
แต่ช่วงนี้บ่บ่ค่อยได้อ่ากินปานใด ส่วนหลายเดี๋ยวนี้บ่ได้รู้สึกว่าได้กินหยังแปลกแปลกใหม่ใหม่ได้กินแต่แค่เฝอข้าวเปียกหมี่แล้วก็ซี้นดาด สามสี่เมนูหั้นแหละ
ซ้ำเก่าไปมา
เออ อุ้ยซี้นจั่งแม่นงามพี่น้อง ป๊าดความงามสามชั้น เธอดูสิ ซี้นบักงามงาม ถ้าสามชั้นอยู่นี่สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
สันนอกสามสองเก้า แสดงว่าราคาซี้นอยู่ไทยแพงกว่าอยู่ลาว
แม่น
ราคาซี้นอยู่ลาวมีแต่โลหนึ่งหกสิบแปดพัน มันก็ถูกแต่สองร้อยบ่ฮอดสองร้อยบาทซ้ำ เออ แสดงว่าอยู่ลาวยังยังมีดีได
มีดีเรื่องซีน
สินค้ายังถูกอยู่ แต่ว่ามาเทียบกับประเทศไทย มันค่อนข้างจะลื่นกันหลายหลายเดะนี่ เออ ต่างหลายเว้ย บางอย่างเป็นนำเราเสพติดอยู่ลาวบ่ แล้วก็อิหยังที่ว่าอยู่ในประเทศตัวเองก็ได้เลยหั้นนะ คือสมมุติว่ามาซื้อซี้นซี้น ซี พี ซี้นแพ็กหนึ่งเนาะ เรามักกินซี้นดาดเดะ สายคอซี้นดาดอยู่แล้ว มันถูกแพ็กหนึ่งสามสิบห้าพันก็มีแต่แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
สามสิบห้าพันเนาะ ปัจจุบันมันปรับขึ้นสี่สิบพันก็ประมาณเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
อยู่ไทยร้อยปลาย เออ รู้สึกว่าอยู่ลาวถูกเด้อ เป็นบางอย่างซื่อซื่อเด้อ เป็นบางอย่างซื่อซื่อ แต่นี้เราสิเปรียบเทียบกันในในราคาของในห้างเนาะ เราบ่ได้เปรียบเทียบกันราคาของตลาดสด ถ้าราคาของตลาดสดเราก็บ่รู้ว่าจะประมาณใด บิ๊กเอาบ่เคลียร์แม่น
เชียร์แม่น
เออ ยาสระหัวซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งเอาไหมจ๊ะ
เหลือ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็ถืออันละร้อยคือเก่า อันละสี่สิบพัน เอาบ่
อันหนึ่งซะ
ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง เอาสองอันเนาะ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง
ฟรีหนึ่ง อ่ะ
ไป
อ๋อ
เออ แล้วบัดนี้เราก็บ่เห็นล้อเด็กน้อยเลย จักอยู่ไสบ่เห็นเลย ไป น่าจะได้ออกเนาะ ก็สรุปง่ายๆคือเรามาเลาะที่ห้างในประเทศไทย คือ เทสโก้ โลตัส อยู่อุบลราชธานีเนาะ แม่นสรุปได้เลยว่าบ่มีผลิตภัณฑ์ลาวอยู่ในนี้สักอย่างเลย ไปจ่ายเงินกันเถอะ
ไป
สามร้อยกว่าบาท แสนปลายสองแสน กินบ่ฟูทุเรียนพี่น้อง ว้า กินทุเรียน หอมทะลุแมส
ฉุนเป็นฉุน
โอ้ my god นี่นี่ไม้ขอทุเรียนเขาสิขอจังซี่เด้โอ้คักเว้ย เสียงแบบว่า เสียงหนุ่มเป็นหนุ่มเลย แต่ถามว่าสิซื้อบ่ขอบ่ซื้อเพราะว่ามื้อนี้เดินทางมาเมื่อยเนาะไปกินทุเรียนอีกพอดีเป็นวิน
บ่ไหวเลย
อืม โอ้เอาเลยจ้ะ
เอาเลยจ้าลาดบ่ลาดจ้า
ลาดเลยจ้ะเอาหาใหม่เด้อจ้า
ไม่ได้จ้า สักครู่นะคะ
ตัวนี้ลูกชิ้นหยังนี่
เอ็นหมูลูกอันเนี้ย อันนี้เอ็นหมูนะ
โอเคจ้า หอมหอมอย่างไกลเนาะรู้สึกว่าหอมก็เลยอยากแวะซื้อ น้ำเจียวนี่สูตรเองบ่
จ้าสูตรเองจูลูกเคี่ยวแบบไม่มีแป้งแล้วก็ไม่ใส่ชูรส
อ๋อไม่มีแป้งไม่ใส่ชูรสนะจ๊ะ
ถึงถึงใครๆก็ว่าขายเพราะเราไม่ได้ใส่แป้งแล้วอร่อย
อืม อย่างนี้ต้องพิสูจน์จ้า
จ้า
เราจะไม่เชื่อคำที่แม่ค้าบอกว่าไปอีก
แมนผักข้างโพน
อืม
เป็นไงแม่ลูก
ร้อน
อร่อยไหม
อร่อย
อ๋อร้อน เออร้อนให้ร้อนๆหรอ
อยากจะเล่นอยู่แต่กลัวแม่ค้าด่า จับหลาย
ผักก็มีนะ ผักหยิบได้นะจ๊ะ
ได้เลยลูก ผักได้ ตอนนี้เฮาเมิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบหกบาทเนาะมาลบให้ร้อยเก้าสิบเก้าเพราะว่าหนึ่งแถมหนึ่งของคลินิเคียจ้ะเด้
แม่น
เฮาก็เบิดอยู่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทซึ่งสองจ่ายเป็นเงิน แบบบ่ให้ทอนเลยนะห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทคูณสี่สิบห้ามื้อนี้เฮาเบิดเงินสองแสน สามสิบเจ็ดพันเจ้าของใน Tesco Lotus เนาะแล้วก็สรุปง่ายๆก็คือว่าไม่มีจากผลิตภัณฑ์ลาวในประเทศไทยเด้อมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจทุกท่านที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะเจอกันใหม่มื้อหน้า เออแล้วสิบอกอีกว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ถุงยางให้ เราต้องเอาไปปะในรถเลย